คือคือไทยมีหลักสําคัญคือปิดด่านมุ่งเรื่องของแกงสแมอร์ทหารก็ลุกคืบต่อไปนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมเรียนหุ้นส่วนฮนะยิ่งนานวันเท่าไหร่เขมนยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ลําบากโกลาหลและวุ่นวาย สวัสดีครับบัพผมเทศักดจิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นทุกเรื่องของการต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามยูเครนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามที่สหรัฐอเมริกากาลังจะเปิดใหม่ในเวเนซุเอลารวมทั้งคามคระตอนนี้กําลังเกิดความวุ่นวายในคามรอีกแล้ว มลพิษทางอากาศกรุงนิวเดลีทะลุ600สั่งปิดโรงเรียนหลายแห่ง ชาวกรุงนิวเดลีเมืองหลวงของอินเดียเผชิญกับหมอกควันพิษหนาทึบส่งผลให้โรงเรียนบางแห่งได้รับคำสั่งให้ปิดเป็นเวลาสองวันเนื่องจากดัชนีคุณภาพอากาศหรือ AQI เข้าสู่ระดับรุนแรงในหลายพื้นที่หมอกควันพิษมักปรากฏขึ้นในกรุงเดลีในช่วงฤดูหนาวเนื่องจากอากาศเย็นที่มีมวลหนักดักจับฝุ่นจากการก่อสร้าง มลพิษจากยานฟาหานะและควันจากการเผาต่อสั่งพืชผลในรัฐใกล้เคียงทำให้ผู้ป่วยทางเดินหายใจมีจำนวนเพิ่มขึ้นในนิวเดลีที่มีประชากร20ล้านคน เมื่อวันศุกร์ชาวบ้านร้องเรียนว่ามีอาการระคายเคืองตาและคันคอเนื่องจากอากาศเปลี่ยนเป็นสีเทาหนาทึบเนื่องจากตัวเลขดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ประมาณ480ในสถานีตรวจวัดบางจุดทั้งนี้ดัชนีคุณภาพอากาศ0-50ถือว่าดีในขณะที่ตัวเลขที่อยู่ระหว่าง400-500จะส่งผลต่อคนที่มีสุขภาพดีและเป็นอันตรายต่อผู้ที่มีโรคประจำตัว กรุงนิวเดลีติดอันดับเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกแบบเรียวไทม์เมื่อวันศุกร์ซึ่งรวบรวมโดยกลุ่มบริษัท IQ Air ของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งทำให้ดัชนีคุณภาพอากาศของเมืองหลวงของอินเดียซึ่งอยู่ที่611ถูกจัดอยู่ในกลุ่มอันตราย YouTube ออกแถลงการจัะปฏิบัติตามกฎหมายแบนโซเชียลมีเดียสำหรับวัยรุ่นของออสเตรเลีย โดยจะปิดกานไม่ให้ผู้ใช้ที่มีอายุต่ำกว่า16ปีเข้าบัญชีของตนเองได้ภายในไม่กี่วันข้างหน้าการตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นจุดสิ้นสุดของความขัดแย้งระหว่างยักษ์ใหญ่ด้านอินเทอร์เน็ตและรัฐบาลออสเตรเลียหลังจากรัฐบาลเคยยกเว้น YouTube จากข้อบังคับดังกล่าวเนื่องจากเนื้อหามีบทบาททางการศึกษา แต่ต่อมารัฐบาลได้เปลี่ยนท่าทีรวม YouTube อยู่ภายใต้กฎหมายทำให้ Google ต้องขอคำปรึกษาทางกฎหมายก่อนตัดสินใจโดยในถแถลงการล่าสุด YouTube ระบุว่า ผู้ชมจะต้องมีอายุ16ปีขึ้นไปเพื่อเข้าสู่ระบบ YouTube พร้อมตัดพอว่านี่เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังกฎหมายนี้จะไม่สามารถทำให้เด็กปลอดภัยขึ้นบนโลกออนไลน์ได้ตามที่ตั้งใจไว้และในความเป็นจริงแล้วจะยิ่งทำให้เด็กออสเตรเลียไม่ปลอดภัยมากกว่าเดิมบน YouTube เยือนน้ำท่วมศรีลังกาพุ่ง465ศพค่าใช้เงินฟื้นฟู2.2แสนล้านบาท จำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมรุนแรงในประเทศรีลังกาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย465ศพแล้วในขณะที่รัฐบาลประเมินว่าต้องใช้เงินกว่า2.2แสนล้านบาทเพื่อฟื้นฟูความเสียหายทางการรีลังกาเปิดเผยเมื่อวันพุทธที่3ธันวาคม2568ว่าพวกเขาจะต้องใช้งบประมาณราวเด0 0พล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว2.2แสนล้านบาทในการสร้างบ้านเรือนอุตสาหกรรมและถนนที่ถูกทำลายจากพายุไซคโคลนดิตตัว ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย465ศพจนถึงตอนนี้ความหวังที่จะพบผู้สูญหายกว่า366คนซึ่งหายตัวไปหลังพายุไซคโคลนทําให้เกิดฝนตกหนักทุบสถิตทั่วเกาะศีลังกาเมื่อสัปดาห์ก่อนส่งผลให้น้ําท่วมและดินถล่มหลายจุดกําลังเหลือน้อยลงเรื่อยๆแบงค์เมระ ลูกค้าท้องถิ่นและต่างชาติรวมตัวหน้าสำนักงานหลังถอนเงินสดจากฮูโอน a y ไม่ได้ไม่กี่วันก่อนฮูโอนเพแพลตฟอร์มดิจิทัลได้เปลี่ยนชื่ออย่างเงียบเๆเป็น H-Pay แต่ในตอนเช้าวันจันทร์ที่หนึ่งคันวาคมบริเวณด้านนอกสำนักงานใหญ่ของ H-Pay ในกรุงพนมเปญ พบเห็นลูกค้าที่อยู่ในอาการผิดหวังหลายร้อยคนหลักๆเป็นชาวจีนเช่นเดียวกับชาวกัมพูชาและแอฟ,ฟริกาออกมารวมตัวกันเพื่อถอนเงินอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถถอนเงินได้เนื่องจากสำนักงานปิดทำการท่ามกลางข่าวอื้อเช้าเป็นแหล่งฟอกเงินข้ามชาติของเครือข่ายสแกมเมอร์และสอแววล,ลากยาวไปอย่างน้อยจนถึงต้นเดือนหน้าสำนักข่าวคิริโพสต ได้สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสวมเครื่องแบบสีดำที่ประจำการอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารซึ่งเขายืนยันว่าทางบริษัทได้ระง,งับปฏิบัติการเป็นการชั่วคราวบริษัทแจ้งว่าจะระง,งับปฏิบัติการเป็นเวลาหนึ่งเดือนเพื่อปรับโครงสร้างปัญหาที่เกิดขึ้น คิวริโพสต์รายงานว่าลูกค้าหลายคนเดินทางมาถึงสำนักง,งานของ H.P. พในตอนเช้าวันศุกร์ที่28พฤศจิกายนเพื่อขอคำตอบว่าทำไมถึงถอนเงินได้ล่าช้าต่อมาในตอนเช้าวันจันทร์ที่1ธันวาคมทางบริษัทโพสต์ประกาศฉบับหนึ่งอังอิงปัญหาสภาพคล่องทางการเงินเป็นเหตุผลสำหรับปิดทำการลูกค้าชา,ชาวกัมพูชารายหนึ่งที่พยายามถอนเงินมาตั้งแต่ตอนเช้า แสดงความผิดหวังอย่างมากมันเป็นประเด็นเกี่ยวกับกระแสเงินสดจากที่เราเคยถอนเงินได้2 0 0 0 0ดอลลาร์ 20, ต่อวันถูกปรับลดลงเหลือ2,000ดอลลาร์ 2, ต่อวันและตอนนี้เหลือแค่1,000ดอลลาร์ 1, ต่อวันเขาบอกว่าเงินจำนวนราวๆ1 0 0 0 0แดอลลาร์ในกระเป๋าเงินดิจิทัลฮูโอนของเขาถูกแช่แข็งและเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาได้รับแจ้งจากตัวแทนแผนกบริการลูกค้าว่าทางบริษัทเหลือสภาพคล่องเพียง3ล้านดอลลาร์เท่านั้น แต่ยังปากแจ๋วเศษธธรษฐกิจกัมพูชาเริ่มออกอาการทีละอย่างภาคอสังหาริมทรัพย์สุดต่อเนื่องหลังเปิดศึกไทยท่ามกลางสถานการณ์เศษรษฐกิจโลกที่ดูเหมือนจะ,ะเผชิญความไม่แน่นอนเป็นอย่างสูงอันสืบเนื่องจากปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์และสงครามการค้าระหว่างบรรดามหาอำนาจโดยเฉพาะจีนจับสหรัฐสื่อมวลชนขเขมรรายงานว่า ภาคอสังหาริมทรัพย์กัมพูชายังคงอยู่ในสภาพย่ำแย่มาตั้งแต่โรคระบาดใหญ่โควิด -19 และมีทีท่าเลวร้ายกว่าเดิมหลังจากเปิดศึกความขัดแย้งกับไทยคมพูเชียทเมเว็บไซต์ข่าวของกัมพูชาอ้างความเห็นของดรคิมแหงซีอของ K.W. c แคนเบเดียบริษัทใายหน้าอสังหาริมทรัพย์ระบุว่าในช่วงต้นปี2025ภาคอสังหาริมทรัพย์ของประเทศเพิ่งฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว แต่พอสงครามระหว่างกัมพูชาและไทยปะทุขึ้นกิจกรรมการซื้อขายก็ลดลงอย่างต่อเนื่องไม่ยอมแพ้มาเลเซียเตรียมเริ่มภาร,รกิจค้นหาเที่ยวบิน MH370 อีกครั้ง30ธันวาคมนี้กระทรวงคมนาคมมาเลเซียถแถลงเมื่อวันพุธ3ธันวาคมว่าการค้นหาเที่ยวบิน MH370 ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ที่สูญหาย จะกลับมาดำเนินการอีกครั้งในวันที่30ธันวาคมนี้หลังจากที่เที่ยวบินสู่ปักกิ่งลำนี้ได้หายสาบสูญไปนานกว่าทศวรรษและถูกยกให้เป็นหนึ่งในปริศนาทางการบินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเที่ยวบิน MH370 ซึ่งเป็นเครื่องบินโบ e ิ n ง777ที่มีผู้โดยสาร227คนและลูกเรืออีก12คนสูนหายไประหว่างเดินทางจากกรุงโกลลัมเปอร์ไปยังกรุงปักกิ่งในปี2014 นับตั้งแต่นั้นมาได้มีการปฏิบัติการค้นหาเครื่องบินหลายครั้งทว่าก็ไม่พบร่องรอยใดๆการค้นหาล่าสุดในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ถูกระงับไปในเดือนเมษายนหลังจากดำเนินการเพียงไม่กี่สัปดาห์เนื่องจากสภาพอากาศเลวร้ายแต่บริษัทสำรวจโอเชียนอินฟินิี้ยืนยันว่าจะกลับมาปฏิบัติการค้นหาใต้ทะเลอีกครั้งเป็นเวลา55วันโดยดำเนินการเป็นระยะระยะ ่งของสงครามยูเครนนะครับตอนนี้รัสเซียกับยูเครนได้มีการจุรจากันโดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นคนกลางซึ่งการจุรจาก,กว่า5ชั่วโมงยังคงไม่ได้ข้อยุติอย่างชัดเจนในขณะทีะ่ทางมอสโกก็มีการกล่าวหาว่าฝรั่งเศสเตรียมส่งทหารรับจ้างนะครับเข้ายูเครนเพื่อทําการรบและพร้อมจะเปิดสงครามนะครับซึ่งเป็นรายงานของสำนักข่าวเอเจนซี่ในขณะที่ทรัมนะก็ไม่สน นะว่าใครจะกล่าวหายังไงถ้าไคลค้ายาเสพติดชอัมก็จะเข้าทำการโจมตีที่ผ่านมานะชวัมก็เอาเรือรบนะครับบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกเข้าทำการประจําการที่บริเวณทะเลแคริบเบียนและก็มาหาสมุทรแปซิฟิกนะครับเข้าทําการโจมตีเรือที่วิ่งผ่านบริเวณดังกล่าวไปอย่างน้อย21ลำ มีคนเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า88คนนะครับแต่ก็ไม่สามารถยืนยันว่ามีการค้ายาเสพติดจ,จริงหรือไม่ตอนนี้ชอมกำลังทำ,ท,ำทุกวิถีทางในการกดดันนิโคลัสมาดูโรให้พ้นจากตำแหน่งนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการประกาศชัดเจนนะครับว่าจะต้องให้พ้นจากตำแหน่งในทันทีมีการจุรจา,าเกิดขึ้นระหว่างชอวมกับ uro, นิโคลัสมาดูโรประธานาธดีของเวเนซุเอลา แต่ปรากฏว่ายังคงไม่ประสบความสําเร็จมีการโปรยใบปลิวนะครับออกหมายจับกว่า500แสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในการจับกลุ่มนิโคลัสมาดูโรหลักๆเนี่ยสหรัฐอเมริกาทําแบบนี้ต้องการแหล่งน้ํามันในเวลเวเนซุเอลาจากข้อกล่าวหาของนิโคลัสมาดูโรซึ่งสถานการณ์แบบนี้เป็นไปนด้วยความตึงเกรียดในเรื่องของคำเหมน็นหลังจากที่ประเทศไทยทําการอายัดก๊กอ่านกับเบนสมิธ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงปรากฏการณ์ก็มีรายงานว่าธนาคารนะครับ h p a นะครับของทางฝั่งของเขมรเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นลูกค้าท้องถิ่นต่างชาติรวมตัวกันยังสำนักงานเพื่อที่จะถอนเงินสดซึ่งแพลตฟอร์มดังกล่าวก็ปรากฏว่าเกิดความโกลาหลที่กรุงพนมเปญนะครับพบเห็นลูกค้าผิดหวัง หลายกร้อยคนนะครับยืนบริเวณหน้าสำนักง,งานนะครับบางคนก็บอกว่าถอนได้เพียง2000เหรียญสหรัฐอเมริกาฝากไว้ถึง2 0 0 0 0นเหรียญโดยส่วนใหญ่คนที่ฝากไว้ก็เป็นชาวจีนฮะพวกแก๊งสแกมเมอร์ทั้งหลายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ไทยมีการอายัด์นะครกกอานกับเบนสมิธนะครับรวมทั้งแก๊งสแกมเมอร์ในต่างประเทศเนี่ยมีการอายัดนะครับแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆนะกว่า61ประเทศล่าสุด ฮ่องกงนะครับแล้วก็ไต้หวันนะครับก็มีการความบาดแล้วก็ทําการอายัดทรัพย์แล้วก็ดําเนินคดีตามกฎหมายกับกลุ่มบุคคลดังกล่าวนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือคือไทยมีหลักสําคัญคือปิดด่านมุง่งเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ทหารก็ลุกคืบต่อไปนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะยิ่งนานวันเท่าไหร่เขมนยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ลาบากโกลาหลและวุ่นวาย เพราะที่ขมรน,นั้นเป็นศูนย์กลางของแก๊งสแกมเมอร์ศูนย์กลางของพนันนะครับทำให้สถานการณ์โดยเฉพาะสภาวะเศร,รษฐกิจกำลังตกต่ําตอนนี้ขมรต้องไปกู้เงินกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ MF 100นะครับหนึ100ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่มีออรายงานว่าขมรก็เตรียมที่จะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มในขมรด้วย การของเขมรโดยรวมกําลังมีปัญหาหลังจากที่ใช้หลักที่ชื่อว่าโลกล้อมประเทศไทยตั้งแต่เดือนธันวาคมปี2551เป็นต้นมาในสมัมท่านบังของคุณอภิเศษเบจชาชิวะกล่าวมีเขมรกาลังถูกย้อนรอยนะครับในยุทธการที่ชื่อว่าโลกล้อมเขมรน,นะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เขมรโดยเฉพาะตระกูลคุนกําลังเข้าสู่สถานะที่ลําบากนะครับธนาคารต่างๆที่อยู่ในเขมร ที่เกี่ยวข้องกับแก๊งส s c a มอร์กำลังวุ่นวายเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอรัซิกจิมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ